เมื่อไรแต่ว่านี่เป็นวันออกบวชนะครับของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับนะชาวมุสลิมที่ตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมจัดงานพุมเรียงมหานครเฟสติวัลเปิดตูเล EP 3แล้วชุมชนพหุวัฒนธรรม300ปีนะครับอิดิฟิตรีออกบวชนะครับอิจเราะ1445เพื่อสร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดรักความสามัคคีนะครับสร้างความสามัคคีในชุมชนครับนี่ก็มีขบวนแห่แต่วันเย็นแต่ว่านะครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะ
นะครับหน้าขบวนแห่ก็เป็นขบวนแห่กิจกรรมออกบวชนะครับของพี่น้องชาวพุมเรียงนะจัดขบวนกันสวยทีเดียวเห็นไหม
น่าเอ็นดูนะ
มีน้องๆตัวเล็กนะครับแล้วก็สาวพุมเรียงนี่เขาเรียกสาวสวยเมืองสุราษฎร์นะ
ค่ะ
แห่กันไปในเมืองพุมเรียงนะครับตลาดพุมเรียงนั่นเองนะครับก่อนจะมีพิธีเปิดในช่วงค่ำนะอันนี้เป็นก็ทำมา3 ปีแล้วเป็น EP 3แล้วเสียงหวานะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ
อืม ค่ะ โดย EP 3นี้เขาบอกว่าเพื่อเป็นการรำลึกถึงอดีตอันยาวนานของชุมชนมุสลิมบ้านพุมเรียงค่ะ เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกนะคะรักบ้านเกิดสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน และก็ได้มีการพบปะสร้างสรรค์ระหว่างญาติพี่น้องค่ะ โดยเขามีกิจกรรมต่างๆ เพื่อมาแสดงถึงอดีตของตำบลพุมเรียง เช่นว่ามีการแสดงบนเวทีค่ะ การค่ายอาหารข่าวว่านที่ว่าเขาเคยมีค่ายตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน มีการดื่มน้ำชาการกุศลเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของชุมชนในเขตของเทศบาลตำบลพุมเรียงค่ะเช่นว่าการสร้างกำแพงกูโบปากน้ำเป็นการกระตุ้นรายได้ภายในชุมชนนั่นเองค่ะ
ครับเวลา 19 นาฬิกานะครับนะก็มีทางด้านของฮัจยีดร.ธงชัยปิติเศรษฐ์นะครับประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดนะครับท่านนี้แหละครับหน่วยงอม
อืม
ก็ท่านได้กล่าวเปิดนะครับหน้ากรรมการพุมเรียงมหานครเฟสติวัลเปิดตูเล EP 3นะครับของชุมชนพหุวัฒนธรรมซึ่งมียาวนานกว่า300 ปีเลยชุมชนเก่าแก่นะครับที่พุมเรียงเองนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะครับเข้ามารวมในพิธีเปิดเมื่อแรแต่ว่านะครับนะซึ่งจัดโดยเทศบาลพุมเรียงคณะกรรมการมัสยิดในเขตเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนและพี่น้องไทยมุสลิมซึ่งได้ร่วมประมาณกันทุกปีนะครับเราไปฟังเสียงกันแล่นะครับของฮัจยีดร.ธงชัยปิยเศรษฐ์ซึ่งเป็นประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
วันออกบวชเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้มาเฉลิมฉลอง ได้มาพบปะญาติพี่น้องสำหรับภูมิเรียงเรานะครับ คนที่ไปทำงานหรือไปทำอาชีพที่จังหวัดอื่น ก็จะมีโอกาสกลับบ้านเกิด มาเยี่ยมญาติพี่น้อง มาขอมาอัพซึ่งกันและกันนะครับ ขออภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้มาเยี่ยม กูโบสก็คือที่คนตายนะเขาเยี่ยมมาเยี่ยมคนตายทำให้เรามีวัฒนธรรม ที่ภูมิเรียงทำขึ้นมาก็คือว่า เราวันออกบวชก็ละหมาดกันที่มัสยิดนะแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปกุโบสที่ตรงนี้นะ <laughs> ประมาณ70ไร่ซึ่งแล้วก็มีประเพณีกัน3วันทำให้ ญาติพี่น้องได้มาพบกันทำให้สังคมรู้สึกมีความอบอุ่นนะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานที่ว่าจะต้องลอกแบบที่ บรรพบุรุษหรือผู้หลักผู้ใหญ่เราได้ปฏิบัติกันมาครับ
สำหรับวันฮารีรายออีดิลฟิตรีนะคะก็เป็นวันสำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลกค่ะถือได้ว่าเป็นวันรื่นเริงประจำปีนะคะที่ชาวมุสลิมอยู่แค่ไหนก็ตามเขาก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยพร้อมเพรียงกันมาพบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อข้ออภัยซึ่งกันและกันค่ะในรอบ1
อืม
ปีจะมีวันฮารีรายอซ่องครั้งนะคะแล้วก็วันอีดิลฟิตรีตรงกับวันที่1เดือนชาวานตามปฏิทินอิสลามกาเป็นวันออกบวชหลังจากที่ว่าได้ถือศีลอดตลอดระยะเวลา1 เดือนค่ะก็เขาจะเรียกวันนี้ว่าวันออกบวชหรือว่าวันรายอปอซอใช่ไหม
รายา
รายาปอซอ
ปอซอหรือรายอ นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับอาจจะมีอีกนะพี่น้องสามารถไปเที่ยวได้ที่ตลาดพุมเรียงนะครับในชุมชนพุมเรียงนะอาหารของพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยโอ้ไก่ย่างนี่เห็นไหมเนื้อย่าง
ค่ะ ร้อยไหมพี่เบาเกรียกไปชิมมานี่แรกแต่ว่า
ชิมมาแล้วร้อยร้อยกับไม่งอมของร้อยๆไปเลยนะครับขนมก็ร้อยนะไปเที่ยวกันได้อีกคืนนะครับ
ค่ะ